บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่กับบัตรคนจนจอวิชอติผาเฉพาะที่เปิดก่อนหน้าสิแม่ไล่กามานากาและนายะเชเวคบีจอวิลอแม่เชเวอลอแลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอปีอคโลเวฟกาตาวิติผากอขอลาก็วิเชเวอลอไล่กามานาเจมานากาดาวิทปตอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอคโลอปีอคโลผู้บากาเวกอขอลาก็เวอลอติปอกอโทมาลาติยออวิอนีราหุยาติผากาเพวิชอเลียเจนาหิแม่ลิชอเป้าเลียกาเพวิชอติกาเลลีมาหิแม่นอเลอภูมากาเวลอกุมากาวินะเฮก็คาติผาจะเคจอวิแม่ปลาเวเลอลอติปูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอคโลผู้บากาจาลาและจะได้คือกะเลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนอคโลก็จ้าเลกาเชอวิชอติผาอโปเจติแม่ไล่กานายะเวียปุลาทากาเวชอติผาชนิคือมาโกกาเวชอติผาออซื้อติปอก็ลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวโตเวแต่ก็แลจะเคโกนายะและธนาคารคโลจาจ้าได้เชลอแม่อวิอันยระหุยาติผา ปุลาทาอปีติโมเลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอคโลลงทะเบียนและเลกาจ้าเวียปีติโมและออซื้อนี้หิงาหาขอชงะขอคโลติปอกอพอเลลงทะเบียนท่านอคือมาลงทะเบียนเวมาให้กะลงทะเบียนและมาผ่าวิชติผาลอโกเลเชเวกาเวผู้ปีอคโลมากาเวโยเลมากาเวโยเคเตเลบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออซื้อติปอมากอพอลงทะเบียนแม่ตานายะแม่กาเพวิชอปุลาเวนีงาขอชขอทักกะบัตรคนโจกาและจะได้คือกะกอจ้าเลกาเชเวอ่าบัตรประชาชนคโลกอจ้าเลเยกเชเวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนโจกาเวชอติผาเจตี้โยแม่ผู้บะกอขอกือล่าก็เวเคเตเลชเวกายี่หมูเคกอแปตาเวโยอลอติโมติชติตุมาโลเวลอเลผู้บะกาเวจอเวลโกนอเวธนาคารบัญชีพร้อมเพย์จ้าเวอคโลลอจ้าเวติโมชเวลโกเลปุลาชานอนิปุติปูอซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอคโลลงทะเบียนและยืนยันตัวโตเปิดและหมายเลขบัตรประชาชนธนาคารพร้อมเพย์จ้าดักแต่เปิดเวลโกติชติตุมาโลผู้บาก้าเวลโกลุลาติโยเลนอจ้าเวอ่าหมายเลขบัตรประชาชนคัสเวธนาคารอคโลผู้บะลุลาติโยยาค่ามาก้าเวลโกมากาเลติกาเลเลกาเวไม่แม่จะเวอคโลกาจะได้คือเสลากาเจติหมอเจกาเวนะเลปุลาชาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอปีอคโลยี่หิงาหาขอชขอท่ากระเป๋าตังเล่แอปเล่อ่ากระเป๋าเงินก็เวนะอ่า wallet ก็เวจี wallet ก็เวติเผาคโลติผารัฐบาลผู้บะเปียเวอยากข้ามาอยู่จ้ามาชีเวทับปะตอก้าเวนะเลก้าเวชอติผาจะได้คือกาจ้าเชเวชอติผาลโกเลเนาะคืออ่ายืนยันตัวตัวเปิดและเลพร้อมเพย์ธนาคารคโลจ้าแต่เปิดเวลโกนะผู้บะเชออยากาเวลโกนิชเซนเตเลนชอนิงาฮาปาทาลโกก้าเวเลือเวจอเวลโกลุลาติโยเจ และนี่หมูเตหมูขอนาเสเลนี่หมูเตหมูลอโกเลงาคือธนาคารอคโล ติป่อยกับมาจะยืนยันตัวตัวเวเลบาโคโจสกอกากะติป่อยกับมาเยเหเวชอติผาชเวติหมวกโกเวแม่เลหาจะยืนยันตัวโตโกเวนะธนาคารพร้อมเพย์มากาจ้าเหเวติหมูหาจะใจโกเวเลนี่หมูติหมูชอ ยี่หิงาหาขอชขอท่าบาโคโจกาและเลยี่หิงาหาขอชงาขอท่ากะติปอสกอลงทะเบียนและผ่าเวนะอยากข้ามาจะยืนยันตัวตนพร้อมเพย์มาจะตีเหเวชอติผาหาจะยืนยันตัวตนและธนาคารบัญชีออกคโลพร้อมเพย์หาจะใจก็เวชติหมู่แม่เรียอสกากาเวนะอยากข้ามาเยเหเวชอติผาอยากข้าเยและกาจะเชอเวชอลอโกติปูเวชอลอโกติชติตุมาโลเลชเวอคานิคายโยเฮก็ติปอกนาเสเลปลาเวอปีกาจอเลอสติปอมาก็ลงทะเบียเวไม่กะลงทะเบียนมาผาเวชอติผาลอโกเลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอคโลฟูจะได้ดีมากาเวโยและอสกอพอเลลงทะเบียเหเวลาก็ก็มาพอแม่แต่ก็แล้วเวียนี่ลาหุยาติกาเลเลเลนาฮืนากาเลนาเจกาตัวปูนะสาตาชติผาติปอกก็อยู่เวลาเลโทลาวิโยเฮโกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลอปีติโมและเลชติคืออซื้อติปอกก็ติเลกาจ้าเชอเวชอติผาเลยืนยันตัวตนและเลธนาคารบัญชีอคโลพร้อมเพย์จ้าปืเวลโกติชติตุมาโลนี่ชเสนี่เลนี่ชอนี่งาหาปาทาลโกนอเลนี่หิงาหาขอชขอท่าบาโคโจปีติลุนอคโลฟูกาเวจเวลโกเลนอเวธนาคารบัญชีพร้อมเพย์อคโลกือลาตุโย จิแม่ติปอแลนากาลามานากาเวลโกไลปอไลปอก็พอนาเสแต่ก็แลอวิอเนี่ยละหุยาอชอปะทักกากากาเปปิละติกาติแชนี่กานี่แชกดไลค์กดแชร์กดติดตามติและออกาปิลาเสอบูจา